ใครใครจะพูด โอเค มึงอะอย่าแย่งนั่นมันนั่นของกูหนึ่ง
Newark.
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่บอกกูด้วย
มันไปบอกใครบอกตัวเองเหรอ มาหนึ่งสองสาม ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามบินนวร์กนะคะ เรากำลังจะข้ามไปฝั่งนิวยอร์กนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวนิวยอร์กในช่วงคริสต์มาส ตอนนี้เรากำลังรอรถกันค่ะ อากาศข้างนอกหนาวจริง เรากำลังรอรถเพื่อที่จะไปที่เที่ยวแรกของเรานั่นก็คือเซ็นทรัลพาร์ค ไปเจอกันที่เซ็นทรัลพาร์คกัน แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เซ็นทรัลพาร์คแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้านกาแฟ ซึ่ง เราไปร้านกาแฟก่อน เนื่องจากว่ามันเปิดเร็ว แล้วก็เรามีเวลาแบบว่าน้อยในวันนี้ เราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นไปร้านกาแฟก่อนไปหาข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้า เพื่อที่จะรอแบบว่าห้างหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยมันจะเปิด เพราะว่าที่อื่นอ่ะมันเปิดแบบ ค่อนข้างสายประมาณแบบสิบโมง แต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะเก้าโมง เราก็เลยโอเคเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกาแฟกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟแล้วก็ไปนั่งทานจุบจิบข้างนอกกัน แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
อ๋อ
มันชื่อว่า
มันมีรูข้างหลัง
ลีเพลง คูเตียน
มันเพียงแค่เรา
เออ
ใช่เหรอ
หมุนหมุนหมุนมันก็ออก
ไม่มันเป็นภาษาแบบอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
ฝรั่งเศส
ขึ้นชื่อแล้วกัน
ไม่อยากรู้ว่าคือ
Le Pain
เออ
อะไรไง
Quotidien.
อ๋อ
นี่ แล้วเราก็ซื้อเป็นแบบว่า
คืออะไร ผงแน่เลยวะ
ต่อไปเราก็กำลังจะไปกันที่ลานน้ำพุแล้วก็คือเหมือนกับลานน้ำพุตรงเนี้ย คือต้องมาคือเป็นแลนด์มาร์คของอ่าเซ็นทรัลพาร์คเลย
เขาไม่มีตังค์
ต่อไปนะคะ เรากำลังจะไปกันที่ Fifth Avenue ก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นย่านช้อปปิ้งที่แบบว่ามีทั้งของแบรนด์เนมต่างๆ บาบาบา แล้วแลนด์มาร์คสำคัญก็คือหน้า Dior เพราะว่าเราดูมาจากใน Instagram ว่าหน้า Dior เนี่ยเขาจัดไฟได้ปังมาก จากตรงเมื่อกี้เราเดินมาตอนนี้เราก็มาเดิน ฮะพูดอะไรอ่ะ เอาใหม่ จากตรงลานน้ำพุเราเดินมากำลังจะเดินไปอีกที่หนึ่งแล้วก็มาเจอกับนี่จ้ะ ลาสเกต
เรามาเล่นปะ
ตรงเนี้ยก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่คนอะมาถ่ายรูปเยอะ นั่นก็คือนี่จ้า Dior ค่ะ
สวยมาก
จริงแล้วมันแบบ
คือไปดีอ่ะ
มันดูแบบดูหรูหราหมาเห่าโฮ่งๆเวอร์
มันห้องมากทุกคน
แล้วอยู่ต้นถนน Fifth Avenue เลยก็คือหาง่ายมากเดินมาก็คือนี่ค่ะทองอร่ามอลังการเวอร์อย่างนี้เลยเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ปะเลย
ปังๆ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปดูนะคะเราแปะรูปไว้เลยรูปแบบนี้
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วที่นี่จ้ะ Dior ไปถ่ายรูปดีกว่า ไปถ่ายรูปเก็บไว้
Want to get closer to this way?
แล้วหลังจากเมื่อกี้ที่เราอ่ะเดินมาจากตรง Dior ใช่ปะถ้าเรามาตรงฝั่งตรงข้าม Dior อ่ะมันจะคือนี่ค่ะ ต้นคริสต์มาสยักษ์ ตรงนี้ก็คือคนแบบร้านแตกแตกกระเจิงมาก ตอนแรกอ่ะคือเรากะว่าจะมาเล่นไอซ์สเก็ตที่นี่กะว่าเที่ยงเที่ยงก็คงคนไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็คือ ดูคนไม่เยอะเท่าไหร่ ก็คือถอดใจไม่เล่นก็ได้ แต่เห็นต้นคริสต์มาสก็โอเคอยู่ ต่อไปเราจะไปกินข้าวกัน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ก็คือจะไปหาอะไรสดร้อนๆเนี่ยแล้วตอนนี้เราก็คืออยู่ในร้านอาหารแล้ว ร้านที่เรามาก็คือร้านเพียวนะทุกคนก็คือสั่งกัน เวอร์มาก อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเป็ด อันนี้คือเย็นตาโฟ ก็คือสภาพทุกคนตอนนี้ก็คือแบบ เอือดมาก เพราะว่าอิ่มสุดกินแบบ ที่มาก็คือว่าอะไรเตย อย่าสั่งอะไรกินตอนหิว คือไม่สนใจกูแล้วหนึ่ง เพราะว่าอะไร
ตายแล้ว
แล้วหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Times Square กันนะคะ แล้วก็คือ ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าเป็น Holiday Market ตรงช่วง Times Square แล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบๆมาให้ดูกัน ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ Bryant Park แล้วก็คือปกติแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับสนามหญ้าให้กับว่าคนอะมานั่งช่วงแบบว่า summer แต่ตอนเนี้ยมันเป็น Holiday Market เขาจัดเป็นเหมือนกับว่าตลาดคริสต์มาสคือเยอะมาก แล้วก็แบบมีของขายเยอะ แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะต้องไปกินช็อกโกแลตร้อน เพราะว่ามันคือคอนเทนต์คอนใจ นี่ก็คือของกินก็คือของกินเยอะมาก ไม่ต้องกลัวอดตาย ทั้งของกินของคาวของหวานสุดอะไรสุด รีวิวคนเยอะมากดูดีแถวต่อซื้อแบบว่าช็อกโกแลตร้อนก็คือแบบ คนแบบมหาศาลดาวล้านดวง แต่ร้านนี้น่ากินนะ ร้านนี้แหละต่อแถว ลองลอง แต่คือคนขายเขาช็อกโกแลตเยอะเนอะมันน่าจะแบบเข้ากับบรรยากาศอะไรอย่างงี้คริสต์มงคริสต์มาสบลาบลาบลาเฮ้ยแต่ร้านนี้น่ากินจริงมีแบบอันนี้ด้วย
ใช่
เป็นแก้ว
ชอกก็รอรอ เออกินสองแก้วไปเลย
โอเค
คนมาก
วันนี้ก็จบกันแล้วกับทริปนิวยอร์กคริสต์มาสนะคะเอ้อเหนื่อยอ่อมเวอร์จบ ก็คือเราอะมาถ่ายรูปตรงหน้า Dior เมื่อกี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็มาเจอคุณลุงคนเนี้ยเขาแบบว่าเห็นเรายืนกันอยู่อะแกก็เลยแบบว่าถ่ายรูปพวกเราแล้วเดี๋ยวแกจะส่งมาให้ในอินสตาแกรมก็รอดูว่าแกจะส่งรูปพวกเรามาเปล่าอ่ะแปะรูปที่แกส่งมาให้
อ่ะแปะรูป แปะ